ครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกๆท่านนะครับ วันนี้นะครับจะพามาชมบ้านโมเดิร์นนะครับ หลังนี้นะครับ โมเดิร์น สีฟ้าหลังนี้นะครับ ตัดด้วยสีน้ำเงินหลังนี้นะครับ มาชม ด้วยกันนะครับ ด้านหน้านะครับ ก็จะกว้างนะครับ 6 เมตรนะครับ มีอยู่ด้วยกัน 2 ล็อกนะครับ ล็อกละ 3 เมตร 3 เมตรนะครับ บันไดหน้าบ้านนะครับ จะเป็นบันไดกว้างๆเลยนะครับ 3 ขั้นนะครับ กว้าง 3 เมตร เช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยว จะพาท่านผู้ชมเข้าไปชมรายละเอียด ด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเรามายืนอยู่ ด้านข้างตัวบ้านด้านนี้กันนะครับ ด้านข้างตัวบ้านนะครับ ก็จะมีความลึกนะครับอยู่ที่ 17 เมตร 50 นะครับ มีอยู่ด้วยกัน 6 ล็อกกันเลยนะครับ ท่านผู้ชม ระเบียงด้านหน้านะครับ ก็จะ 3 เมตรนะครับ ล็อกที่ 1 ถึงล็อกที่ 5 นะครับ 3 เมตรนะครับ ส่วนล็อกสุดท้ายนะครับ จะเป็นด้านห้องน้ำนะครับ ด้านหลังนะครับ2เมตร50นะครับ เชิงชายที่เห็นนะครับก็จะ เป็นเชิงชายโทนสีน้ำตาลนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้เรามายืนอยู่ด้านหน้าบ้านนะครับ ความสูงนะครับ พื้นที่ยกนะครับประมาณ 35 เซนกันเลยนะครับท่านผู้ชม สำหรับประตูด้านหน้านะครับที่มองเห็นนะครับ ก็จะเป็นประตู บานเลื่อนนะครับ จะเป็นประตูสั่งตัดนะครับ สั่งตัดชุดละ 13,000 บาทนะครับ บันไดก็จะเป็นบันได 3 ขั้นกว้างๆเลยนะครับ 3 เมตรนะครับ ขึ้นมานะครับก็จะเป็นระเบียงนะครับ ระเบียงก็จะเป็นขนาดนะครับ6คูณ3นะครับ จะใช้เป็นกระเบื้องแกรนิโต้นะครับ ขนาด60คูณ60 เซนนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชมก็จะประมาณนี้เลยนะครับ สำหรับเสาด้านหน้านะครับ ก็จะตัดเป็นสีน้ำเงินนะครับ เสาทั้งหลังนะครับ ทั้งหมดใช้ 21 ต้นนะครับ เท่ากันทุกต้นเลยนะครับ แต่ด้านหน้าก็จะ ฝังลงดินลดลงนะครับ ให้ต่ำลงกว่าตัวบ้านนิดหน่อยนะครับ พอเราเดินเข้ามาภายในนะครับ ก็จะ เห็นเป็นห้องโถงนะครับทรง L นะครับ แต่ละช่องนะครับ แต่ละล็อกนะครับ ก็จะเป็นขนาด3คูณ3เมตรทุกล็อกเลยนะครับ ท่านผู้ชมภายในก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ หน้าต่างนะครับก็ติด ผ้าม่านนะครับ ประตูติดผ้าม่านเรียบร้อยแล้วนะครับ ภายในนี้นะครับ พื้นที่ภายในห้องโถงทรง L นะครับ พาท่านผู้ชมเข้ามาชมด้วยกันนะครับ สำหรับหน้าต่างนะครับด้านข้างนะครับทั้งหมดเลยนะครับของตัวบ้านนะครับก็จะกว้าง1เมตรนะครับสูง1เมตร10นะครับจะเป็นหน้าต่างสแตนเลสนะครับ พร้อมมุ้งลวดนะครับเป็นหน้าต่างอลูมิเนียมนะครับ ชุดหนึ่งนะครับก็ตกประมาณ 4,800 บาทนะครับ ต่อชุดนะครับท่านผู้ชม พอเราเดินมาฝั่งนี้นะครับ ก็จะเป็นห้องนอนห้องที่1นะครับห้องนอนห้องที่1นะครับก็จะเป็นขนาด3เมตรคูณ3เมตรนะครับท่านผู้ชม ก็จะมีหน้าต่างอยู่ด้วยกัน1ด้านนะครับภายในก็จะทาด้วยโทนสีฟ้านะครับ สำหรับประตูห้องนอนห้องที่1นะครับก็เลือกเป็นมือจับแบบ ดึงเปิดปิดนะครับแล้วก็ติดเป็นตัวกลอนนะครับอันนี้ก็สามารถที่จะช่วย save ให้ บ้านเรานะครับ save ราคาได้นะครับ บางท่านก็อาจจะติดตั้งเป็นลูกบิดนะครับหรือการโยกต่างๆนะครับสามารถเลือกใช้ได้ตามความเหมาะสมตามความพอใจของเราได้เลยนะครับท่านผู้ชม นี่ครับออกมาจากห้องนอนห้องที่1นะครับก็จะเจอโถงทรงแอล เดินเข้ามาฝั่งนี้กันนะครับ เดี๋ยวให้ชมบรรยากาศหน้าบ้านอีกครั้งหนึ่งนะครับ ด้านนี้จะเป็นด้านหน้านะครับเดินเข้ามา จากระเบียงนะครับก็จะเห็น ประตูนะครับเข้ามาเป็นโถงทรง L นะครับแล้วก็เป็นห้องนอนห้องที่1นะครับ ก็เริ่มนำเฟอร์นิเจอร์ตู้โซฟาต่างๆเข้ามาแล้วนะครับ มองไปด้านหลังก็จะเป็นครัวนะครับส่วนฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นห้องนอนห้องที่2นะครับเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมเข้ามาชมด้วยกันนะครับ ห้องนอนห้องที่2นะครับก็จะเป็นขนาด3เมตรคูณ3เมตรนะครับก็จะมีหน้าต่างอยู่ด้วยกัน1ด้านเช่นเดียวกันนะครับ ภายในก็จะเป็นโทนสีฟ้าเช่นเดียวกันนะครับ ห้องนี้นะครับก็จะเป็นประตูใช้ลูกบิดนะครับ นี่นะครับประตูเหมือนกันนะครับแต่สามารถที่จะเลือกจะเป็นลูกบิดหรือจะเป็นก้านโยกก็ได้นะครับ ถ้าอยากเซฟราคาลงหน่อยนะครับก็เลือกเป็นตัวกลอนนะครับก็จะช่วยให้เรา ประหยัด ได้ดียิ่งขึ้นนะครับ เดินมาฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นบันไดลงไปด้านครัวนะครับจะเป็นบันได3ขั้นเช่นเดียวกันนะครับ ด้านหลังก็จะทำเป็นระแนงนะครับเปิดโล่งเลยนะครับ ก็จะมีประตู เปิดออกไปด้านข้างตัวบ้านด้านหลังเช่นเดียวกันนะครับฝั่งนี้นะครับ ด้านหลังสุดฝั่งนี้นะครับก็จะเป็น ระแนงระบายอากาศเวลาเราทำกับข้าวนะครับ ฝั่งนี้นะครับ ก็จะเปิดโล่งนะครับ แล้วก็หลังสุด ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชม เดินมาชม ห้องน้ำด้วยกันนะครับ ขนาดห้องน้ำนะครับก็จะเป็น2เมตร50นะครับคูณด้วย3เมตรนะครับ สำหรับตัวครัวนะครับด้านล็อกหน้าห้องน้ำนะครับล็อกที่เป็นระแนงนะครับก็จะเป็นขนาด2เมตร50คูณด้วย3นะครับ สำหรับห้องน้ำนะครับก็เริ่มปูกระเบื้องนะครับ จะเป็นโทนสีนะครับน้ำตาลลายหินนะครับ ก็ทาสีไปบางส่วนแล้วนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ เริ่มติดสุขภัณฑ์แล้วนะครับ นี่นะครับโทนสีลายกระเบื้องนะครับออกมานะครับก็จะเป็นขนาดห้องครัวนะครับ ห้องครัวฝั่งนี้นะครับ ก็จะเป็นห้องครัวฝั่งด้านระแนงนะครับ ก็จะมีระแนงเป็นช่องลมนะครับระบายอากาศนะครับ ประตูด้านนี้ก็จะเป็นประตู ออกด้านข้างตัวบ้านนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับเดี๋ยวพาท่านผู้ชม ออกไปชมด้านข้างตัวบ้านกันบ้างนะครับ ด้านหลังนะครับด้านนี้จะเป็นด้านหลังนะครับ ก็จะทำเป็นครัวและห้องน้ำนะครับ นี่นะครับให้มอง ด้านลึกนะครับด้านลึกก็จะเป็น17เมตร50นะครับสำหรับบ้านหลังนี้นะครับ นี่นะครับเดี๋ยว พาท่านผู้ชมชมไปด้วยกันเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับบรรยากาศด้านหลังตัวบ้านก็จะประมาณนี้เลยนะครับท่านผู้ชมตรงนี้ก็จะเป็นครัวนะครับตรงระแนงนะครับแล้วก็เดินออกไป ฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นห้องน้ำที่พาเข้าไปชม เมื่อสักครู่นะครับท่านผู้ชม บรรยากาศก็ติดกับท้องทุ่งนานะครับช่วงนี้ข้าวก็กำลังงอกเขียวชอุ่มนะครับ ด้านนี้ก็จะเห็นสเต็ปหลังคาแบบชัดเจนเลยนะครับ สำหรับราคาทั้งหลังนะครับ 70,000 บาทนะครับจะเป็นราคาลูสโคปขนาด 0.35 มิลนะครับท่านผู้ชม หลังคาที่ยื่นออกจากตัวบ้านนะครับก็จะประมาณ1เมตร10 เซนนะครับท่านผู้ชม เพื่อจะกันฝน สาดเข้าบ้านได้ดียิ่งขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราชม สัดส่วนต่างๆ กันมาเรื่อยๆแล้วนะครับเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมนะครับ เข้าไปชม เดินกลับไปเข้าไปชมด้านในคืนนะครับ นี่นะครับตัวบ้านก็ตัดเป็นโทนสีน้ำเงินนะครับไม่ว่าจะเป็นเสาบ้านนะครับแล้วก็ขอบฐานตัวบ้านนะครับ ตอนนี้เราก็มายืนอยู่มุมด้านหลังตัวบ้านนะครับ เสาบ้านทั้งหมดนะครับจะเป็น ทั้งหมด21ต้นนะครับจะเป็นเสาหน้า5นะครับสูงทั้งหมด สูงนะครับ3เมตร50นะครับทั้งหมด21ต้นนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไป ด้านหลังตัวบ้านอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่นะครับภายในก็จะประมาณนี้นะครับด้านหลังนะครับ ด้านหลังระหว่างครัวกับตัวบ้านนะครับ ก็จะเป็น บันได3ขั้นนะครับท่านผู้ชม บันได3ขั้นขึ้นไปด้านบนนะครับ พื้นนะครับก็จะเป็นพื้นอัดดินนะครับท่านผู้ชม ประตูด้านหน้าที่เห็นนะครับ ก็จะเป็นประตูที่มีความกว้างอยู่ที่3เมตรครับ สูง2เมตรนะครับ เป็นประตูสั่งตัดนะครับท่านผู้ชม ชุดละ 13,000 บาทนะครับท่านผู้ชม เข้ามาก็จะเป็นห้องโถงนะครับ โครงสร้างด้านบนนะครับ ก็จะเป็นโครงสร้างเหล็กนะครับ ข้างหลังก็ 60,000 กว่าบาทนะครับ จันทันนะครับก็จะเป็นขนาด3คูณนิ้วครึ่งนะครับ เหล็กแปก็จะเป็นขนาด1นิ้วคูณ2นะครับ ระยะห่างของแปก็ 80 เซนนะครับ ครับสำหรับบ้านโมเดิร์นหลังสีฟ้าหลังนี้นะครับ 105 ตารางเมตรนะครับ โมเดิร์น3สเต็ปนะครับ ราคางบทั้งหมดนะครับ 500,000 ต้นๆนะครับ บ้านโมเดิร์นนะครับ3สเต็ปนะครับ ราคา 570,000 บาทนะครับ รวม ค่าช่างค่าอุปกรณ์นะครับ ทุกอย่างนะครับ ก็จะจ้างช่างรายวันนะครับสำหรับช่างใหญ่ก็อยู่ที่ 500 นะครับ ส่วนช่าง ลูกมือนะครับก็ 400 นะครับ นี่นะครับ ตอนนี้เรามายืนอยู่ด้านหน้าแล้วนะครับ สำหรับด้านหน้านะครับ หลังคาที่เทลงนะครับ ก็จะเทลงนะครับ อยู่ที่ 30 เซนนะครับ ดั้งนะครับ ด้านหน้าที่เห็นนะครับ ก็จะสูงอยู่ที่ 70 เซนนะครับท่านผู้ชม งบนะครับทั้งหมด อยู่ที่ 570,000 บาทนะครับ ตอนนี้เรามายืนอยู่หน้าบ้านนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับเผื่อมีคลิปใหม่ๆ มีคลิปวิดีโอใหม่ๆ ให้ท่านได้ชมเรื่อยๆนะครับ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ